ติดป้ายแล้วเห็นยัง ขอเชิญร่วมทำบุญ ทอดผ้าป่า สามัคคีณที่พักสงฆ์ จำปาดงเหนือ วันที่สิบหกคือวันนี้นะตั้งกองผ้าป่านะแล้วก็วันพรุ่งนี้วันที่สิบเจ็ดถวายผ้าป่า ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมทอดผ้าป่าเพื่อสร้างศาลาการเปลี่ยนโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ โอ้นะฮะมีการผูกผ้าสวยงามนะฮะ <laughs> ป่ะเดี๋ยวเราจะไปมอบน้ำปลาร้านะให้กับทางแม่ครัวนะคุณผู้ชมนะเรา นะได้รับ นะ การอนุโมทนาบุญนะจากคุณป้า สมพิษกาละจิตนะฮะมอบน้ำปลาร้าให้ทางนะโรงครัวที่วัดนะยี่สิบสี่ขวดนะฮะ สาธุขอให้ป้าสมพิษ นะสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะครับเมื่อวานก็ร่วม ติดต้นกันมาแล้วด้วยนะครับผมนะ ส่วน เอฟ ซี ท่านใดที่จะร่วมบุญมานะเพิ่มเติมหลังจากเมื่อวานนะฮะ วันนี้เราไม่ได้มีการนะติดต้นกันแล้วนะก็วันพรุ่งนี้จะเป็นการต่อยอดนะสามารถนะติดต่อผ่านไลน์พี่เสือมานะตั้งแต่ นะตอนนี้จนถึงคืนนี้นะฮะขอเป็น แค่คืนนี้เท่านั้นนะครับผมเนาะนะฮะ จะได้เตรียมเงินมาร่วม ติดต้นกัน เอ้ยไม่ใช่พูดผิดนะในการต่อยอดวันพรุ่งนี้นะครับผมนะครับ อ๋อนี่มอบน้ำมอบ นะเครื่องดื่มนะฮะ อ๋อจากคุณแม่เพชรสมร
ก็เอาน้ำ ก็น้ำโค้กมาร่วม ทำบุญ ลุงอนุวัฒน์เป็นผู้รับมอบ ส่งต่อไปที่ ที่พักสงฆ์
ที่พักสงฆ์จำปาดงเหนือ
จำปาดงว่ายังไงบ้านของผู้อื่น
จากคุณแม่เพชรสมร นะแล้วก็
เดี๋ยวก็มา
คุณสำราญชัยเดชนะครับ จากอเมริกานะครับ เดี๋ยวเราไปมอบน้ำปลาร้ากันนะครับ เพชรพอพาน
สมพิษกาล
กาลจิต
สมพิษกาลจิต
อ่ะไปมอบ
อ่ะไพลินไปไปไปมอบไปด้วย
มอบครับ หาคนรับมอบเลยนะ
ค่ะ แม่สมพิษ
จ้า
มาปลาดาค่ะ
จ้า
ค่ะ
เอาโอเค
เอานี่อีกนี่อีกเอานี่อีก
พิษค่ะ
ทั้งหมดยี่สิบสี่ขวด
วันนี้ตำทั้งวันเลยครับ
ตำทั้งวันเลยค่ะส้มตำอร่อยตอนเย็น
อ่า
ตำตอนเช้าก็ตำ
ครับ
อันนี้โอ้อันนี้กำลัง ลาบหมูเหรอครับ
ทำกับข้าว
ทำกับข้าวเย็นนี้
เย็นนี้จ้า
ครับ มีเมนูอะไรเนาะเย็นนี้เนี่ย
เอาเอามาให้สมมติฟังก็หลังมานะ
ยังไม่รู้เลยต้องถามนี่แหละแม่ครัวอยู่กันนี่แหละ เอาเสื้ออีแล้วมาลับ
ทำกับข้าวตอนเย็น
ครับ
พวกที่จะมานะมาถึงไหนแล้ว
เดี๋ยวจะถามก่อนครับว่าเขามาถึงไหนแล้ว ขบวนเจ๊อมพร
ทำกับข้าวตอนเย็น
เห็นลงไลฟ์ไปแล้วก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ไหน
เอามาซอยหั่นไว้ละ
ตอนเย็นผัดเปรี้ยวหวาน
โอ้ มะละกอมีเป็นครุครุมะกอก็มี
มันก็เป็นคลุคลุ
อืม
ผัดเปรี้ยวหวานส้มตำตอนเย็น
อ๋อตอนเย็นเป็นผัดเปรี้ยวหวานนะฮะ ตอนนี้หั่นหมูแล้วนะครับ
ในหม้อหุงข้าวนะเอามาเฮ้ย
ตอนนี้พริกก็แพงแพงส้มตำครกละเม็ดพอเนาะแม่ค้าเอ้แม่ครัว
โลละร้อยเจ็ดสิบ
<laughs> เออ โอ้แพงมากช่วงนี้พริก
แต่ก่อนสองร้อยลงแล้ว
อ๋อค่อยๆลงแล้ว
ค่อยลงแล้ว
ครับ
ไม่ไม่ได้เลย
อืม
ไม่ได้เลย
เมมเต็ม
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยปลอกตัวนี้
ก็เป็นมาก
สัญญาณชัดหรือเปล่าเนาะ ก็นะ มีการตั้งเต็นท์นะฮะ
ผูกผ้ากัน
ตั้งเต็นท์รอบศาลานะครับ แล้วก็มีการตกแต่งนะฮะศาลานะครับผมนะฮะ ก็มีการผูกผ้านะครับผม มีอ่าประรำพิธีนะฮะ สำหรับ การทอดพระป่านะฮะ ต้องนับจากจำนวนนั่นแหละจำนวนอาสนะที่พระสงฆ์นั่งนับ
สี่
นับสิ
สิบสี่รูป
อ๋อพระสิบสี่รูปน่าจะมาจากหลายหมู่บ้านนะครับผมนะ ตอนนี้กลุ่มแม่บ้านก็กำลังเนี่ยนะฮะ บรรจงตกแต่งสุดฝีมือนะโอ้สวยงามมากเลยคุณผู้ชม นี่ โอ้นี่สีนี้เป็นลายธงชาติด้วยนี่ อืมเป็นผ้าขาวม้านะฮะตกแต่งสถานที่นะฮะ สวยงามมากเลยนะครับ นี่ก็เป็นห้องน้ำนะฮะ เห็นบอกว่า หลังงานนะฮะหลังจบงานก็จะย้ายห้องน้ำออกไปนะฮะ แต่ตอนนี้ก็รองบอยู่ด้วยนะครับผมนะท่านที่ร่วมบุญมานะฮะ ถ้าสมมุตินะฮะว่าการก่อสร้างศาลาแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วมีงบเหลือนะฮะ เราก็จะได้มีส่วนร่วมในการทำห้องน้ำต่อเนาะนะครับผมนะตอนนี้คือห้องน้ำมีแค่นะตรงนี้นะครับเดี๋ยวเห็นบอกว่าจะมีโครงการย้ายห้องน้ำไปอยู่ด้านโน้นเนาะนะครับ อ่ามาเดี๋ยวเรามากราบพระประธานก่อนมามา นี่นะฮะพระประธานของ นะแม่อัมพรนะฮะ แล้วก็คณะสายบุญนะครับผมนะครับ เอ๊ะมัน อ่ะมาเรามานั่งใกล้ๆมากราบพระแล้วก็เราหันหันหน้ามาหากล้องด้วยตอนจบ มานั่งตรงนี้ อืม โอเค กราบพร้อมกันหนึ่งสองสาม สามครั้งนะ แล้วก็หันหน้าไปหากล้อง แล้วก็พนมมือ แล้วก็นู่นก็ป้าที่บ้านทางโน้นด้วย อืม โอเค แล้วทางนี้ โอเค เดี๋ยวไป นะสำนักสงฆ์จำปาดงเนี่ยก็อยู่ในเขตบ้านจำปาดงเหนือเนาะนะครับ หมู่หกนะอยู่ห่างจากวังปู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลนะฮะ ไม่ไกลมากนะครับคุณผู้ชมนะเมื่อก่อนที่ตรงนี้ก็จะเป็น นะคล้ายๆลักษณะของ นะป่านะครับแต่ว่าเป็นจุดที่มีต้นไม้น้อยแล้วนะครับก็เลยเลือกบริเวณนี้แหละนะฮะในการสร้างศาลานะครับผมเนาะนะคือจุดอื่นๆจะสังเกตเห็นว่า เนาะเห็นไหม นะจะเป็นต้นไม้ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะฮะรายล้อมอยู่นี่นะครับ รายล้อมอ่าพูดผิดนะครับ จะเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่แต่ตรงจุดเนี้ยจุดที่มีการสร้างศาลาเนี่ยจะเป็นจุดที่แต่มีแต่ต้นไม้เล็กๆนะครับผมนะก็จะสังเกตเห็นว่า จะไม่มีร่องรอยของการตัดต้นไม้ทิ้งนะนะครับ ยกเว้นต้นไม้ต้นเล็กๆเท่านั้นเองนะฮะ เพลินเคยมาหรือยังที่นี่ เธอมาครั้งแรกใช่ไหม มาครั้งแรกนะฮะ เห็นว่าทางคณะเจ้าภาพนะฮะอาเอียมพรนะคุณเหนียวนึ่งนะครับก็กำลังเดินทางมากับนะทีมงานพี่อิสระนะครับผมนะ แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าถึงไหนแล้วครับ หืม อ๋อ ใหญ่มากป่ะไปดูป่ะต้นไผ่ โอ้ทำไมไม้ไผ่ใหญ่จังเลยอ่ะถ้าเอาไปทำข้าวหลามแล้วคงจะกินได้ทั้งวันแน่เลยอ่ะหนึ่งท่อนเนี่ย ป๊อด โอ้โหทำไมต้นไผ่ใจยังขนาดนี้ โอ้โห ป๊อดใหญ่มากๆเลยอ่ะ ป๊อด นู่นคุณผู้ชมดู ต้นไผ่สูงมากแล้วก็ใหญ่ด้วยนะนะครับ
เสือ
ครับ
ต้นนี้สูง
อืมมีแต่ต้นไม้สูงๆทั้งนั้นเลย อืม
ไม่มีต้นไม้ ไม่มีต้นไม้เตี้ยๆบ้าง
ครับ อืม ผู้ใหญ่เทิด ผู้ใหญ่เหมา สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับ
มาดูแลนะเตรียมความเรียบร้อยนะฮะ
สวยงามมากเลย
ครับ
นี่พุทธรูป
ที่พรุ่งนี้จะเริ่มสักกี่โมงเนาะ
ประมาณเจ็ดโมงครับ
มีตักบาตรด้วยไหมครับ
ครับมีตักบาตรอยู่ที่นี่ ก็เอานิมนต์พระมา
อ๋อ ครับ
มาตักบาตรอยู่ที่นี่แล้วก็ทำพิธี
ครับผมนะ ประมาณเจ็ดโมงนะฮะ
ครับเจ็ด
เราจะได้มาร่วมตักบาตรด้วยกันนะพรุ่งนี้คุณผู้ชมนะฮะ
หน่อยๆนี่แหละ
ครับ
บอกเลย
ไพลินจะตื่นไหวไหมพรุ่งนี้ตื่นมาตักบาตรได้หรือเปล่า
ได
ต้องมาถึงเจ็ดโมงนะ
้ ได้ครับ
เนาะมาตักบาตรเนาะ นะขอบคุณสำหรับการแจ้งผลการรับชมนะฮะหลายท่านบอกว่าสัญญาณชัดเจนดีนะฮะพรุ่งนี้เราจะได้ต่อยอดนะครับร่วมบุญกันอีกครั้งหนึ่งเนาะหลังจากที่นะเรามีการนะบอกบุญนะติดต้นกันนะครับอยู่ที่วังปู่สองวันได้ยอดทั้งหมด สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย นะฮะยอดในการติดต้นกันของเรานะครับผมนะ อืม อ่ะก็ นะสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่นะเข้ามารับชมเนาะนะครับผมนะครับ